สวัสดีค่ะ เฮามาเที่ยวชมสระน้ำ มาดูดอกไม้สวยๆ ต้นจำปา ดอกสีขาวสวยงามมากเลยค่ะ นี่ สวยสวย หอมดีเด้ เนาะ อุ้ย กระถินเต็ม ดกเต็มเลย นี่ หน่วยเต็มเลย บ่มีไผกิน มันหกเบิดแล้ว สระน้ำ ปลาบ่อนยอบเยียบยอบเยียบอยู่ หลายอยู่เด้นี่ โอ้ย ผักบุ้งก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่ เต็มอาญะอีกแล้ว มีแต่ยอดงามๆ เลย แต่ยอดอวบๆ ยาวๆ มันกัด นี่แหละ กบเขียดก็สิฮ้อง มันเต็มไปหมด ฮ้องอีดแอดอีดแอดนี่ กลางคืนเฮามาไต่นี่ก็ได้เลยนี่ นี่ เห็นบ่ ฮ้องอีดแอดอีดแอดอีดแอด เต็มไปเบิด มีแต่ยอดงามๆ ตัวนี้ มันเป็นสระน้ำเนาะ เบิ่งพุ้น ทางพุ้นก็สิเป็นสุสาน เพิ่นฝังคนน่ะนะ พู้นที่เพิ่นปลูกต้นอันเต็มๆ ฝังคนสมัยเก่าอะนะ หม่องพู้นหญ้าเขียวๆ พุ้น โบราณอีหยังเพิ่นน่ะ คนเฒ่าโบราณเพิ่นเนาะ คนสมัยก่อนนะ กระถินเต็มโลกอัญญะอยู่ ผักบุ้ง โอ้ย งามคักงามแน่ผักบุ้ง ไปมาเก็บ เก็บไปผัดกิน มีแต่ยอดอวบๆ เลย เบิ่งมันออกมานี่แหม แต่ยอดงามๆ ยอดอ่อนๆ อยู่นี่ เขียวอุ้มทุ่มเลย ต้นกระถิน กระถินใหญ่ ว่าไงลูก เอาวิ่งทำไม วิ่งทำไมน่ะ วิ่งทำไมเอ่ย นินจา มา มันเป็นน้ำจุแจะ มันเป็นอันคันนาเนาะ มันเป็นทงลึกๆ อะนะ นินจา วิ่งไปไสลูก วิ่งไปไสนั่น มากะสิมาเลย แล่นนำก้นตลอด นึกว่าต้นตายคืน ที่แท้ต้นผักกระเฉดโคก ต้นผักกระเฉดโคกตัวนี้ แม่นต้นตายคืน เอาใบเตยมาปลูก มาฝาย มาใส่ไว้ มันคือบ่ขึ้นวะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย